สวัสดีครับผู้ชมที่รัก นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของโจยอย จักรพรรดิรุ่นที่สองแห่งวุยก๊ก หลานชายของโจโฉ ผู้เติบโตมากลางวังล้อมด้วยอำนาจ และเป็นคนที่ทั้งต่อเติมและเผาผลาญมรดกของวุยก๊กไปพร้อมกัน ท่านผู้ชม ตอนเราพูดถึงวุยก๊ก เรามักเห็นภาพโจโฉ โจผี สุมาอี้ชัดเจน แต่ระหว่างกลางยังมีชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สำคัญ นั่นคือโจยอย หรือจักรพรรดิหมิงแห่งวุย โจยอยเป็นลูกของโจผี เกิดมาในยุคที่วุยก๊กเพิ่งเปลี่ยนจากขุนศึกเป็นจักรวรรดิเต็มตัว บัลลังก์ที่เขาจะนั่งในอนาคตไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดา แต่คือเก้าอี้ที่เพิ่งแย่งมาจากราชวงศ์ฮั่นหมาดๆคนทั้งแผ่นดินยังไม่คุ้นกับคำว่าวุยจักรพรรดิ ตั้งแต่เด็กโจยอยจึงเติบโตในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพิธีกรรม ความหรูหราและความระแวง มีเรื่องเล่าว่าโจผีรักลูกคนนี้มาก เพราะฉลาดหลักแหลม อ่านออกเขียนได้เร็ว รู้จักศิลปะ วรรณกรรม ชอบสถาปัตยกรรม เรียกว่าเป็นจักรพรรดิสายวัฒนธรรมตั้งแต่ยังเยาว์ แต่ในวังหลวงไม่เคยมีรักที่ไม่มีเงื่อนไข ยิ่งเป็นทายาทยิ่งมีคนจับตา ทุกก้าวทุกคำพูดจะกลายเป็นหลักฐานทั้งชื่นชมและทำลาย เมื่อโจผีขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน คำถามต่อไปคือ แล้วหลังโจผีเล่าใคร โจยอยถูกผลักดันขึ้นมาเป็นทายาท มีการจัดพิธี มีเอกสาร มีขุนนางเห็นชอบ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนยอมรับจากใจ บางคนมองว่าเขายังเยาว์บางคนกลัวว่าความหรูหราฟุ้งเฟ้อที่เขาชอบ จะทำให้บ้านเมืองหมดแรงเร็วเกินไป แต่สวรรค์ ชะตา การเมืองก็พาเขาขึ้นบัลลังก์จนได้ เมื่อโจผีสิ้น โจยอยขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ที่สองแห่งวุยก๊ก เอาล่ะครับ มาดูโจยอยในฐานะผู้นำตัวจริงบนบัลลังก์ ด้านหนึ่ง เขาไม่ใช่คนโง่ โจยอยมีสายตาทางการปกครองพอสมควร เขารู้ว่าวุยก๊กถูกคั่นกลางด้วยศึกสองด้าน ด้านตะวันตกเฉียงใต้ถูกจ๊กก๊กของเล่าปี่ขงเบ้งรบกวน ด้านตะวันออกเคลื่อนไหวกับง่อก๊กของซุนกวน เพราะฉะนั้นช่วงต้นรัชกาลเขาถือดาบแน่น เสริมกำลังชายแดน สร้างป้อมค่าย คุมกองทัพ แต่งตั้งแม่ทัพสำคัญเช่น สุมาอี้ เกียงอ้วน เตียวคับ เป็นต้น ให้ไปรับมือกับการรบยืดเยื้อ ตอนขงเบ้งยกทัพเหนือ โจยอยไม่ได้ลงสนามเอง แต่เขาเลือกคนไปชน และไฟเขียวให้ใช้ยุทธศาสตร์ยืดเยื้อ ปล่อยให้กองทัพจ๊กก๊กหมดเสบียง หมดแรง ก่อนค่อยตีกลับ นี่แสดงว่าโจยอยเข้าใจว่าศึกยาวๆต้องใช้เสบียงและเวลามากกว่าอารมณ์ แต่อีกด้านหนึ่งของเขาคือความชอบสร้าง จักรพรรดิหนุ่มผู้หลงไหลความงามสถาปัตยกรรม สั่งสร้างวังใหม่ หอสูง สวนกว้างสระน้ำ ประตูเมือง ปรับปรุงหลวงหยางให้หรูหราอลังการ ท่านผู้ชมลองนึกภาพตาม กองทัพชายแดนกำลังเผชิญศึก ขุนนางกำลังนับถังข้าวถังเงิน แต่ในเมืองหลวงมีเสียงตอกเสา ตีหิน สร้างวังหลัง วังหน้า หอชมจันทร์ ในสายตาคนทั่วไปมันคือความรุ่งเรือง แต่ในสายตาคนเก็บภาษีมันคือหลุมดำงบประมาณ เสนาบดีหลายคนเตือนว่าสร้างมากไปประชาชนจะล้า โจยอยก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ลดบ้างบางโครงการ แต่ไม่หยุดทั้งหมด นี่เป็นบุคลิกแบบคนรุ่นที่สองคลาสสิก รุ่นแรก เช่น โจโฉ สร้างตัวจากข้างล่าง ลำบากจึงประหยัด รุ่นที่สอง เช่น โจผี ประคองผ่านยุคเปลี่ยนถ่าน รุ่นที่สาม เช่น โจยอย เกิดมากลางของดี จึงอยากตกแต่งให้สวยกว่าเดิม ในด้านความสัมพันธ์ในวัง เขามีอีกด้านที่ค่อนข้างแข็ง เขาระแวงตระกูลสุมา ตระกูลที่อาจแย่งอำนาจ เข้มงวดกับคนในราชสำนัก และใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือพอสมควร เมื่อรวมกับความฟุ้งเฟ้อ ภาพของเขาในตำนานจึงออกมาก้ำกึ่ง คือไม่ใช่ทรราชสุดโต่ง แต่ก็ไม่ใช่จักรพรรดิประเสริฐที่ทุกคนรัก ที่สำคัญเขาไว้ใจตระกูลสุมามากขึ้นมากขึ้น ให้สุมาอี้เป็นแกนสำคัญในการคุมกองทัพแนวชายแดน ระยะสั้นวุยก๊กได้แม่ทัพมีฝีมือ ระยะยาวเหมือนเอาดาบเล่มคมไปฝากไว้ที่มือคนอื่น และเมื่อโจยอยตายไป เหลือแต่ลูกหลานที่ยังเด็ก บัลลังก์วุยก๊กก็ต้องอาศัยผู้สำเร็จราชการที่ชื่อสุมาอี้เป็นคนคุมแทน นี่แหละครับ ต้นทางของการถูกกลืนอำนาจในรุ่นต่อๆมา โจยอยสิ้นพระชนไม่ชรา จากไปในวัยที่ยังทำอะไรได้อีกมากมาย ทิ้งวุยก๊กไว้ในสภาพที่กองทัพยังแข็งแรง ระบบยังพอเดินได้ แต่ภายในเริ่มหนี้เยอะ เริ่มอ่อนล้า และที่น่ากลัวที่สุดคือ มีตระกูลใหม่กำลังเติบโตในเงามืดของราชสำนัก ถ้าเราจะถอดโจยอยเป็นบทเรียน 1. คนสืบทอดรุ่น 2 รุ่น 3 มักเจอปัญหาแบบเดียวกัน คือเกิดมาบนกองสำเร็จรูป เลยอยากตกแต่ง อยากทำให้สวย อยากฝากชื่อไว้กับสิ่งใหญ่โต แต่ถ้าไม่คุมต้นทุนให้ดี สิ่งที่สร้างอาจเป็นภาระให้ลูกหลานต่อมา 2. เขาเข้าใจเรื่องใช้คนพอสมควร รู้ว่าใครควรไปรบ ใครควรอยู่เมือง แต่การฝากอำนาจทางการมหารไว้ในตระกูลเดียวมากเกินไป ก็เหมือนฝากดาบไว้ที่มือคนอื่น วันหนึ่ง ดาบนั้นอาจยกกลับมาใส่ตัวเราเอง 3. ความหรูหราไม่ผิด แต่ต้องไม่แซงหน้าความสามารถของบ้านเมือง ถ้าเรายังเก็บภาษีได้ไม่ดี ยังมีศึกหลายด้าน การทุ่มสร้างสิ่งที่ไม่จำเป็น คือการกินอนาคตของลูกหลาน 4. โจยอยไม่ใช่จักรพรรดิทรราชแบบตั๋งโต้ แต่เป็นตัวอย่างของผู้นำที่เก่งปานกลาง ใช้จ่ายหนัก ข้อดีจึงไปไม่สุด ข้อเสียก็สะสมเงียบๆ สุดท้ายนี้ถ้าจะมองโจยอยแบบไม่เข้าข้างใคร เขาเป็นทั้งผู้สืบต่อและผู้บั่นทอนในคนคนเดียวกัน ต่อเติมความมั่นคงทางชายแดน แต่บั่นทอนด้วยความหรูหรา ไว้ใจแม่ทัพเก่ง แต่เผลอสร้างเงื่อนไขให้ตระกูลนั้นกลายเป็นผู้ยึดอำนาจในอนาคต นี่คือภาพของจักรพรรดิในยุคสามก๊กที่ไม่ใช่ตัวเอกของเรื่อง แต่ถ้าไม่มีเขา เรื่องราวของการล่มสลายวุยก๊กก็คงออกมาอีกแบบหนึ่ง และนี่คือเรื่องราวของโจยอย จักรพรรดิหนุ่มแห่งวุยก๊ก ผู้นั่งบนบัลลังก์ที่สร้างด้วยเหงื่อของรุ่นปู่ และส่งต่อปัญหาให้ลูกหลานต้องแก้ทีหลัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ